สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับ NextGen Ranger Wildtrak ค่ะ วันนี้พามาเป็นตัวท็อปสุดเลยขับ 4 นะคะ Bi-Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดสำหรับรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ค่ะดีเซลนะคะ 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะคะ 210 แรงม้าและแรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายค่ะ 1,314,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันค่ะสำหรับวันนี้เริ่มจากด้านหน้าเลย กระจังหน้าค่ะเป็นกระจังหน้าเดิมที่มากับรุ่น Wildtrak นะคะ กระจังหน้าตัวกรอบข้างนอกก็จะเป็นสีเทากาไฟและรังผึ้งเป็นสีดำเงานั่นเองโลโก้ Ford นะคะ แล้วก็กล้องค่ะ 360 องศานะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นตัวท็อปสุดเราก็จะมีกล้อง 360 องศามาให้อยู่แล้วนะคะสำหรับไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเป็น Matrix LED มาพร้อมกับระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ รวมถึงระบบป้องกันไฟแยงตา ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ และก็มีระบบ Auto High Beam ด้วยเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะไฟ Daytime Running Light ตัว C แสงสีขาวมีมาให้ค่ะขยับมาค่ะด้านหน้าค่ะก็จะเป็นตัวกันชนหน้านะคะสีเทากาไฟชายกันชนเป็นสีเงินมีตะขอลากจูงคู่หน้า พร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น LED จากโรงงานสำหรับระบบด้านหน้าค่ะมีระบบนะคะเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติรวมถึงระบบตรวจจับคนเดินนั่นเอง มาต่อด้านข้างตัวรถค่ะ สำหรับด้านข้างตัวรถนะคะก็จะเป็นตัวคิ้วล้อนะคะที่มีมากับ NextGen Ranger ทุกรุ่นอยู่แล้วนะคะขนาด 3 นิ้วสีดำด้านค่ะพื้นผิวสัมผัสเป็นเปลือกส้มและล้อค่ะเป็นล้อเดิมเช่นกันนะคะขนาดรอบวงของแม็กค่ะ 18 นิ้วแม็กเป็นสีเทากาไฟจับคู่กับยางกู๊ดเยียร์ซีรีส์ยางค่ะ 255 65 R18 ค่ะรุ่น Wildtrak นะคะโช้คเป็น monotube มาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อแก้มข้างตัดด้วยสีเทากาไฟค่ะคีบระบายความร้อนกระจกมองข้างสีเทากาไฟนะคะแล้วก็มีระบบ Blind Spot นะคะเวลามีรถวิ่งมาด้านข้างก็จะมีไฟกระพริบนะคะที่กระจกมองข้างไฟเลี้ยวกล้อง 360 องศาไฟส่องสว่างข้างตัวรถขยับมาที่ด้านบนค่ะ ราวหลังคารุ่น Wildtrak นะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะเป็นสีเงินค่ะแล้วก็กันสาดเลือดติดเป็นกันสาดแท้ของทางฟอร์ดเวลาไปจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้นะคะระบายความร้อนจากห้องโดยสารนั่นเองแล้วก็คันนี้ค่ะเลือกติดเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะเป็นแบบฟิล์มใสของ Ultimate ค่ะมือเปิดนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถและมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ค่ะสามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดนั่นเอง บันไดข้างค่ะชายบันไดนะคะตัดด้วยสีเงินค่ะแล้วก็มีร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นสำหรับด้านท้ายกระบะค่ะ signature เลยของรุ่น Wildtrak นั่นก็คือตัว sport bar 2ชั้นนั่นเองด้านบนสีเทากาไฟด้านข้างเป็นสีเงินนะคะสีเดียวกับราวหลังคาเลยมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะให้ค่ะอำนวยความสะดวกแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนตัวความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ไฟท้ายเป็น LED นะคะ Full LED เลยนะคะตัวนี้แล้วก็ฝาท้ายค่ะ อะคริลิกนะคะเพจตัวอักษร 4x4 Wildtrak ก็เป็นรุ่นของเขานั่นเองไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่กล้องถอยหลังค่ะมีปั๊มคำว่า Ranger แล้วก็รุ่นนี้ค่ะฝาท้ายนะคะเป็นแบบ Easy Lift ค่ะมีเหล็ก Torsion Bar นะคะช่วยผ่อนแรงค่ะกระบะ liner เป็นแบบใหม่นะคะเป็นลอนเรียบค่ะแล้วก็มีช่องต่อไฟ 12 โวลต์และ 230 โวลต์ให้ด้วยค่ะ ชายกันชนนะคะก็จะเป็นสีเทากาไฟและมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนั่นเองสำหรับระบบความปลอดภัยค่ะมีระบบเบรกอัตโนมัตินะคะรวมถึง ระบบตรวจจับคนเดินนะคะมีระบบ ABS EBD ROM นะคะแล้วก็มีเสถียรภาพการทรงตัวค่ะระบบป้องกันล้อหมุนฟรีมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันแล้วก็ช่วยนะคะชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชันนั่นเองสำหรับรุ่นนี้นะคะก็บอกเลยค่ะว่ามีครบทุกอย่างเลยนะคะพี่ๆท่านใดถ้าชอบนะคะสนใจรุ่นนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางการติดต่อที่เก่งขึ้นด้านล่างค่ะเบอร์โทร ID Line สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยและถ้ามีรูปแบบการตกแต่งนะคะที่ดูอยู่แล้วสามารถส่งให้ได้เช่นกันยังเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ NextGen Ranger และ NextGen Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะรับชมแล้วฝากช่วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดไปนั่นเองสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย